สวัสดีค่ะ หายไปนานนะคะ วันนี้ กุ้งจะ มาอัปเดต ฟัน นะคะ กุ้งจัดฟันน่าจะได้ประมาณเกือบสองปีแล้ว ก็คืออัดคลิปไม่ต่อเนื่องกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาให้ดูว่า ฟันของกุ้งเข้าที่แค่ไหนแล้วนะคะ หลังจากถอนฟันไปสี่ซี่นะคะ ถ้า ใครได้เข้ามาชมคลิปของกุ้งอะค่ะ ก็จะเห็นว่าฟันของกุ้งอะถอนไปสี่ซี่นะคะ ตอนนี้ดึงฟัน ก็ลองไปเปรียบเทียบกันดูค่ะ ว่าก่อนและหลังของการจัดฟันของกุ้งเป็นยังไง อันนี้ กุ้งไปคลอดลูกมา ตอนนี้ตัวเล็กอายุได้ จะเข้าแปดเดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวดูฟัน หมอดึง คุณหมอดึงตอนนั้นเราถอนหลังเขี้ยวใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็คือถอนหลังเขี้ยวข้างล่างสองซี่ ข้างบนสองซี่นะคะ นี่ เห็นไหม อันนี้ก็คือยังมี ช่องบ้าง ช่องแสงก็ได้นะ <laughs> นี่ เห็นไหม ไม่เห็นแล้ว เห็นไหม อันนี้ก็ยังมีบ้างนิดนึง ใส่เชน คุณหมอใส่เชนละ เชนก็คือเป็น อ่า อันนี้น่าจะเป็นเดือนแรกอะค่ะ ที่ ที่ เอ่อ ดึงเชนแล้วเจ็บที่สุด เท่าที่ ที่ทำกับคุณหมอท่านนี้มานะคะ แต่ก็เจ็บพอทนไหวประมาณ เอ่อ สามวัน สี่วันก็โอเคแล้วค่ะ อืม เดี๋ยวให้ดู เห็นไง ถ้าสังเกตว่า ครั้งแรกของการที่กุ้งมาอัดคลิปอะค่ะ ฟันด้านหน้านี้แบบล้มแบบโยเยกันมากนะคะ โยเยมากเลย ดู เรียงกันยัง มันก็เข้าที่แล้วนะคะ เอ่อ ตอนนี้อะค่ะ จากแต่ก่อนน่ะเสียเดือนละพันห้า พันห้า กุ้งซื้อเป็นแพ็กเกจของคุณหมอใช่ไหมคะ เอ่อ คือกุ้งอะ ไม่ได้มาอัปเดตกับเพื่อนๆแต่ละครั้ง เวลาการดึงฟันแต่ละครั้งใช่ไหมคะ มาอีกทีนึงก็คือเนี่ยกุ้งก็ หายไปกับการคลอดลูกเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ไปดึงฟันกับคุณหมอประมาณสาม